มาครับมาครับสวัสดีครับผม สวัสดีวันอาทิตย์นะครับผม วันนี้เพิ่งมาถึงสนามกิ่งแก้วนะครับ เรามาดูตะกร้อคู่แรกเลยนะครับ ที่ไลฟ์สดวันนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นป๋าเด๋อนะครับจับคู่กับยาวรถพ่วงนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็น กล้าบางฉลงนะครับจับคู่กับพี่วันนักกล้ามนะครับ เสือแปรและข้ามฟรีนะครับยาวกับพี่วันนะครับ นะครับเริ่มเกมนะครับ0-0ครับกล้าได้เสิร์ฟครับ0-0ครับกล้าเสิร์ฟ ยาวเปิดหัว ป๋าเด๋อไหลเข้าไปครับ เขี่ยดีครับยาวรถพ่วงครับ0-0ครับป๋าเด๋อได้เสิร์ฟครับ กล้าไหลเข้ามาครับ แต่หยอดดีครับพี่วันครับ ไง เอาครับ0-0ครับ กล้าบางฉลงได้เสิร์ฟครับ ยาวเปิดหัวไหลหลังครับป๋าเด๋อไหลเข้าไปไหนครับ สงสัยเส้นยังไม่ยืดครับ นำ1-0ครับกล้าและพี่วันครับ ยาวเปิดหัว ป๋าเด๋อไหลเข้าไป ปาดออกครับยาวรถพ่วงครับ เกมนำ2-0ครับกล้าและพี่วันเพาะกายครับ ป๋าเด๋อเปิด ไหลเข้าไปครับ เหยียบดีครับยาวรถพ่วงครับ ครับไล่มาเป็น1-2ครับป๋าเด๋อและยาวรถพ่วงครับ ยาวเสือครับพี่วันเปิดซ้าย กล้าไหลเข้ามาครับ ครับเขี่ยดีเหมือนกันครับ 2-1ครับ พี่ป้อพี่ป้อ พี่ป้อ นี่อ่ะนี่อยู่เอาบ่ กลายเป็น1-2ครับป๋าเด๋อและยาวรถพ่วงครับ1-2ครับ กล้าไหลเข้ามาครับ เอาติดเกี่ยวครับป๋าเด๋อไหลเข้าไปครับเอาติดเกี่ยวเหมือนกันครับ กล้าไหลเข้ามาครับ เอามองดีครับพี่วันครับ2-2ครับป๋าเด๋อได้เสิร์ฟครับ วันเปิดซ้าย กล้าไม่ทันครับตรงนี้ครับ มันขึ้นแต่มาพันเดียว
แต่มาพันเดียวแค่นี้แหละนี่ก็เสียลงทุนแล้ว
3-2ครับ พี่วันเปิด กล้าไหลเข้ามาครับเอาแก้ไขครับไม่เข้าครับตรงนี้ครับ คะแนน4-2ครับป๋าเด๋อและยาวรถพ่วงครับ3-2ครับขออภัยครับผม พี่วันเปิดซ้าย กล้าไหลเข้ามาครับ ป่าดีครับพี่วันครับ ฝั่งนี้เป็นป๋าเด๋อและยาวรถพ่วงนะครับฝั่งนู้นเป็นกล้าบางฉลงจับคู่กับพี่วัน นักกล้ามนะครับ กล้าเสิร์ฟครับยาวเปิด เดินไหลเข้าไปครับยาวโมงครับติดเกี่ยวครับกล้าไหลเข้ามาครับ เอาครับลุ่น เอาปาดครับยาวเปิดปาดเดินยังเอายังไม่ทันครับ3-3ครับ กล้าบางฉลงได้เสิร์ฟครับ จะเปิดหัว ประเด็นไหลเข้าไปครับ เหยียบดีครับยาวรถพ่วงครับ 3-3ครับ ป๋าเดอได้เสิร์ฟครับ อภิวันเปิดลากเองครับ แต่หยอดไม่ข้ามครับพี่วันครับ 4-3ครับสวัสดีครับป๋าถาวรครับ สวัสดีครับน้องบอมครับนอนหรือยังครับป๋ายังไม่ได้นอนนะ วันนี้ยังไม่ได้นอนนะครับออกจากสนามไทยประกันก็อาบน้ำแต่งตัว เข้าวัดทำบุญแล้วก็มาเลยนะครับ ยาวเปิด บาดเดินไหลเข้าไป บาดดีครับยาวรถพ่วงครับ ตัวทำไม่ต่างกันนะครับ ปาดดีครับพี่วันครับ ตัวทำไม่ต่างกันนะครับวัดกันที่ตัวคุมนะครับและลูกเสิร์ฟนะครับคู่นี้ครับ8-3 3-4ครับกล้าบางฉลงได้เสิร์ฟครับ อย่าเปิดหัว ปาเดินไหลเข้าไป อย่าปาดดีครับลูกนี้ครับ4-3ครับปาเดินได้เสิร์ฟครับ วันเปิด กายยกเข้ามา เหยียบดีครับพี่วันครับ สวัสดีครับเสียเบิร์ดครับ ปีโป้มารอแล้วนะเสียเบิร์ด ประเด็นไหลซ้ายมาครับไม่เข้าครับ4-4ครับก้าบางฉลงได้เสิร์ฟครับ ยังทันครับป๋าเดือครับ4-4ครับป๋าเดือได้เสิร์ฟครับ เอาครับมาชมเกมกันต่อครับ4-4ครับ พี่วันเปิด กาบางฉลงไหล เอาติดเกี่ยวป๋าเด๋อครับไหลเข้าไปครับ เอายังอยู่เหมือนกันครับ ครับติดเกี่ยวป๋าเด๋อครับ ไหลซ้ายเข้ามาครับยาวปาดเอาก้าเกี่ยวไหลเข้ามาครับ ปาดติดเกี่ยวโอ้ครับฉลับลำตัวครับไม่ได้ครับป๋าเด๋อครับ ทักทายคุณตองหน้าไม้นะครับผม สวัสดีวันอาทิตย์ครับผมสวัสดีครับป๋าจุงครับ กาบางฉลงได้เสิร์ฟครับ ยาวเปิดไหลเข้าไปครับป๋าเด๋อครับ เกี่ยวดีครับยาวรถตู้ครับยาวรถพ่วงครับ4-4ครับป๋าเด๋อได้เสิร์ฟครับ กล้าไหลเข้ามาครับ อภิวันปาดออกครับลูกนี้ครับ5-4ครับ พี่วันเปิดหัว กล้าบางฉลงไหลเข้ามาครับพี่วันเหยียบดีครับ ทักทายพี่เชลัตครับผม เอาปาเดือไหลเข้าไปครับยาวแก้ไขกล้าเกี่ยว ไหลเข้ามาครับ ปาดไม่ข้ามครับพี่วันครับ
เอาบังกล้องอีกแล้วโอ้ยว่าจะโชว์นะอยากออกกล้องนะ ว่าอยากออกกล้องหน่อย
เดี๋ยวอ่านเรียมยากเด้ เดี๋ยวให้กินเขามันใหญ่ก่อน
เฮ้ยผมคู่นี้ก็ได้ไหมบล็อกเดียวนี่ บล็อกเดียว ตีกับเราอ่ะ
เนี่ยไงครับพี่แว่นกันได้ไป
เอาอ่ะบล็อกเดียว
เตะแล้ว เตะแล้วว่าสันจีบเตรียมไปเลย เตะแล้วก็เตะกันได้ ไปใหญ่ใหญ่ครับใหญ่แว่นเตะแล้วก็เตะต่อ
คนเดียวไง
เอาไปใหญ่แว่นนำคนหนึ่งไป 2-2นั่นดิ ข้ามแอวอยู่ปุ่น ข้ามแอวไปฟังปุ่น เอาปลารอครับพี่วันครับ อย่างเดียวครับกล้าบางฉลงจีบให้หน่อย ครับผมเดี๋ยวจะจีบให้ครับ5-4ครับป๋าเดอได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟบอลครับป๋าเดอครับ อย่าเปิดป๋าเดอไหลเข้าไปครับ ปาดดีครับยาวรถพ่วงครับ5-4ครับป๋าเดอได้เสิร์ฟครับ ไหลเข้ามาครับ อภิวันปาดติดเกี่ยวครับ ป๋าเดอไหลเข้าไป ปาดดีครับขึ้นนำ6-4ครับป๋าเดอและยาวรถพ่วงครับ เอาครับมาชมเจงกันต่อครับ6-4ครับ ป๋าเดอได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟดีครับวันนี้ครับ7-4ครับป๋าเดอได้เสิร์ฟครับ กล้าไหลเข้าไปครับ ปาดไม่ข้ามครับพี่วันครับ เปลี่ยนน้ำ7-4ครับป๋าเด๋อและยาวรถพ่วงครับ เอาล้นไปครับ ป่าดีครับยาวครับ เปลี่ยนน้ำ8-4ครับป๋าเด๋อและยาวรถพ่วงครับ9-4ครับป๋าเด๋อได้เสิร์ฟครับ วันเปิด กล้าไหลเข้าไปครับ ปาติดเกี่ยวไม่อยู่ครับ ปานุปานุ ปานุ บอกว่าอย่างนี้ เอาครับเสิร์ฟดีครับพี่วันครับ ได้มาเป็น5-8ครับ เตะบ่มึงเตะเราบ่ เตะไป ชนะบ่ เออ ทำหัวอย่างเดียว บ่ เกิดขารับหัวขามหัวยกหัว ดีดีนี่ต้องอ่านเลี่ยมแบบนี้มันจึงจะสู้6-9ครับ พี่วันได้เสิร์ฟครับ เดี๋ยวเปิด ไหลเข้ามา ติดเกี่ยวครับพี่วัน อ้าวครับรับได้ดีครับตรงนี้ครับไล่มาเป็น7-9ครับพี่วันครับ7-9ครับพี่วันได้เสิร์ฟครับ ป๋าเด๋อเปิดครับไหลเข้ามาครับ 9-7ครับป๋าเด๋อได้เสิร์ฟครับ เหยียบดีครับพี่วันครับ7-9ครับ พี่วันได้เสิร์ฟครับ9-7ครับป๋าเด๋อได้เสิร์ฟครับ ผ่านไหมครับพี่วันครับ จะนำไป10-7นะครับ ป่าดีครับพี่วันครับ7-10ครับพี่วันได้เสิร์ฟครับ เอายาเปิดไม่ออกครับลากเองครับ อาติเกียวครับ แต่ยอดดีครับพี่วันครับ ไล่มาเป็น8-10นะครับ เหยียบดีครับยาวรถพ่วงครับ10-8ครับ ดันเปิด กล้าไหลเข้าไปครับ ปาติดเกียวครับไม่ทันครับนี่ครับ ครับมาชมเกมกันต่อครับป๋าเด๋อได้เสิร์ฟครับ10-8ครับป๋าเด๋อได้เสิร์ฟครับ เอาจุดเดียวครับ ป๋าเด๋อยกเข้ามา เต็มแท่นเรียบร้อยครับ11-8ครับป๋าเด๋อและยาว รถพ่วงครับ ไอ้
นี่ล่ะ
ไม่ได้นอน ก็นอน นอนเลยเดี๋ยวก็มานั่ง ก็นอนเลย ก็นอน8-11ครับหยอดเอายาวเผื่อไปไหนครับเอายังมาครับ11-8ครับ ป๋าเด๋อได้เสิร์ฟครับ เราอยู่ที่สนามกิ่งแก้วนะครับบางพลีสมุทรปราการนะครับผม11-8นะครับป๋าเด๋อได้เสิร์ฟครับ 8-11ครับกล้าบางฉลงได้เสิร์ฟครับ เอาลั่นไปดีครับลูกนี้ครับไล่มาเป็น9-11ครับ เดี๋ยวอีกคู่หนึ่งลงเลย
คู่หนึ่งบอก
ใส่3,000เลย บอกกันอยากเตะไหลนะเตะ
เวลาผม
บอกกันมันใจวะนะ
เวลาผมบ่าย 3อยู่ซื้อผมไปที่คุณอยู่นะ
เอาโอเคโอเคเดี๋ยวอีกคู่หนึ่งเดี๋ยวผม ใส่รองเท้า เดี๋ยวเขาเตะอีกคู่หนึ่งคู่เขาบอกเขาด้วย ป่ายาวครับ ป่าเดยยังอยู่ครับ โอ้โหแก้ไขมาดีครับ
อีกคู่นึงอะไรก็ให้ป้าเป็นพัก
อีกคู่หนึ่ง
พักกันอีกคู่นึงเนาะ เพราะว่า มีเวลาอยู่พอดีบ่าย 3โมง ให้ป้ามันเราพักเนาะ เขาเตะคู่นึง เตะหรอกผมเตะว่า ผมก็หัวผมจะชนะตาย แล้วมีกำลังก็จะขับรถไป แล้วฟ้านี่เราไปเข้าสนามนั่นสนามนี้อยู่ประจำ
ป๋าเด๋อครับยาวรถพ่วงเอาชนะไปได้นะครับ